เรื่องย่อละครเรื่องเงากามเทพ EP ที่ 23 ออกอากาศวันพุธที่ 25 มิถุนายน 2568 เวลา 20.40 น.ทางช่อง 7HD กด 35 กมลทัตรับบทโดยอานัส ฬาพานิช ออกคำสั่งให้ภาสกรตามไปฆ่าโรม ที่รับบทโดยมิกค์ทองระย้า และพาตัวเทียน ซึ่งรับบทโดยกานต์ณัฐชากลับมา ภาสกรจึงตามมาหาโรมที่หมู่บ้านของเสริม เสริมสู้ตายไม่ยอมบอกที่อยู่ของโรม แต่สุดท้ายแล้วภาสกรก็มาเจอโรมที่กำลังจะพาเทียนไปหาหมอ โรมพาเทียนที่กำลังหมดสติเพราะโดนพิษแมงกระพรุน โรมและเทียนพยายามหนีจากการไล่ล่าของภาสกร โรมหมดทางหนีและพร้อมสำหรับความตาย โรมขอให้ภาสกรไว้ชีวิตเทียน ติดตามรับชมละครเรื่องเงากามเทพ ผลิตโดยบริษัทกันตนามูฟวี่ทาวน์ 2002 จำกัด ออกอากาศทุกวันพุธและวันพฤหัสบดี เวลา 20.40 น.ทางช่อง 7HD กด 35 และสามารถรับชมย้อนหลังบนแอป TrueVisions NOW